สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูสุอีกแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกัน เรามาทำแบบทดสอบพิมพ์กันก่อนนะคะ วิธีการเข้าแบบทดสอบพิมพ์ออนไลน์ ให้นักเรียนพิมพ์ค้นหาใน Google ว่า แบบฝึกพิมพ์ออนไลน์ แล้วกดค้นหานะคะ หลังจากนั้นเราจะเจอ www.typingstudy.com นักเรียนสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ ในเว็บ typingstudy.com เราจะมีบทเรียนทั้งหมด 15 บทเรียน นักเรียนสามารถลองเข้าฝึกพิมพ์กันได้ แต่วันนี้สิ่งที่ครูจะให้นักเรียนทำคือการทดสอบพิมพ์ นักเรียนคลิกเข้าการทดสอบพิมพ์ได้เลยค่ะ เมื่อเราคลิกเข้าการทดสอบพิมพ์แล้ว ให้นักเรียนเลือกบทเรียนด้านล่าง ให้เลือกเรื่องกบกับหนู ถ้านักเรียนพิมพ์จบแล้ว นักเรียนจะได้ตารางสรุปรายละเอียดการพิมพ์ของเราขึ้นมานะคะ นักเรียนกดพอสวิดีโอแล้วไปเริ่มฝึกพิมพ์กันได้เลยนะคะ เก็บความรู้สำหรับวันนี้ นักเรียนเคยเจอปัญหานี้หรือไม่ ปิดโปรแกรมไม่ได้ กดอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง แล้วเราจะทำยังไงกับมันดีนะ เมื่อใช้งานโปรแกรมอยู่ แล้วเกิดปัญหาโปรแกรมเกิดค้างขึ้นมา ทำอะไรไม่ได้แม้แต่ปิดโปรแกรม ปัญหานี้จะหมดไป ทำได้โดยการกดปุ่ม Ctrl Alternate Delete พร้อมกัน แล้วเลือก End Chat เพื่อปิดโปรแกรมที่ค้างได้ทันที ถ้านักเรียนเกิดปัญหานี้ขึ้นมา อย่าลืมลองไปใช้กันดูนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทบทวนความรู้กันก่อนดีกว่า เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลานักเรียนหากระดาษกับปากกากันมานะคะ ทบทวนความรู้ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกต้อง หน้าข้อความที่ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 1 ข้อมูล ชื่อ ที่อยู่ และหมายเลขโทรศัพท์ของนักเรียน สามารถเปิดเผยในสังคมออนไลน์ ข้อที่ 2 แชร์รหัสผ่านของอีเมลให้เพื่อนสนิท เพื่อป้องกันการลืมรหัสผ่าน และข้อที่ 3 ออกจากระบบเมื่อเลิกใช้งานคอมพิวเตอร์สาธารณะ เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้เสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปคำตอบของนักเรียน แล้วส่งกลับมาให้ครูดูด้วยนะคะ จุดประสงค์ของบทเรียน ข้อที่ 1 นักเรียนบอกความหมายของการคุกคามจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศได้ ข้อที่ 2 นักเรียนบอกลักษณะของวิธีการคุกคามจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศได้ เทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ IT Information Technology เป็นเครื่องมือและมีบทบาทสำคัญต่อการเรียนรู้ และการใช้ชีวิตประจำวัน รวมทั้งสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายได้ ภัยคุกคามจากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ การใช้งาน IT โดยการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต ช่วยให้ผู้ใช้สามารถติดต่อสื่อสาร และเข้าถึงข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่อยู่ทั่วโลกได้สะดวกและรวดเร็ว แต่ในทางกลับกัน ถ้าใช้งานไม่ระมัดระวัง ขาดความรอบคอบ อาจก่อให้เกิดปัญหาจากการคุกคาม การหลอกลวง ผ่านเครือข่ายได้ นอกจากนี้ การเข้าถึงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ก็สร้างปัญหาด้านสังคมให้กับเยาวชนจำนวนมาก ดังนั้น การเรียนรู้การใช้งานไอทีได้อย่างเหมาะสม และปลอดภัยจึงมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง วิธีการคุกคาม ภัยคุกคามที่มาจากมนุษย์นั้นมีหลากหลายวิธี โดยมีตั้งแต่การใช้ความรู้ขั้นสูงด้านไอทีไปจนถึงวิธีที่ไม่จำเป็นต้องใช้ความรู้และความสามารถทางเทคนิค แบ่งวิธีการคุกคามออกเป็น 3 วิธี วิธีที่ 1 การคุกคามโดยใช้หลักจิตวิทยา วิธีที่ 2 การคุกคามด้วยเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม และวิธีที่ 3 การคุกคามโดยใช้โปรแกรม การคุกคามโดยใช้หลักจิตวิทยา เป็นการคุกคามที่ใช้การหลอกลวง เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ต้องการ โดยไม่ต้องใช้ความชำนาญด้านไอที เช่น การใช้กลวิธีในการหลอกเพื่อให้ได้รหัสผ่าน หรือส่งข้อมูลที่สำคัญให้ โดยหลอกว่าจะได้รับรางวัล แต่ต้องทำตามเงื่อนไขที่กำหนด 2. การคุกคามด้วยเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ข้อมูลและเนื้อหาที่มีอยู่ในแหล่งต่างๆ บนอินเทอร์เน็ต มีเป็นจำนวนมาก เพราะสามารถสร้างและเผยแพร่ได้ง่าย ทำให้ข้อมูลอาจไม่ได้รับการตรวจสอบความถูกต้องและความเหมาะสม เช่น แหล่งข้อมูลเกี่ยวกับการใช้ความรุนแรง การพนัน สื่อลามกอนาจาร เนื้อหาหมิ่นประมาท การกระทำความผิดต่อกฎหมายและจริยธรรม การคุกคามโดยใช้โปรแกรมเป็นเครื่องมือสำหรับก่อปัญหาด้านไอที โปรแกรมดังกล่าวเรียกว่า malware ซึ่งมีหลายประเภทด้วยกัน เช่น ไวรัสคอมพิวเตอร์ เป็นโปรแกรมที่เขียนด้วยเจตนาร้าย อาจทำให้ผู้ใช้งานเกิดความรำคาญ หรือก่อให้เกิดความเสียหายต่อข้อมูลหรือระบบ โดยไวรัสจะติดมากับไฟล์งาน และสามารถติดแพร่กระจายเมื่อมีการเปิดใช้งานไฟล์ Worm เป็นโปรแกรมอันตรายที่สามารถแพร่กระจายไปสู่เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นในเครือข่ายได้ด้วยตัวเอง โดยใช้วิธีหาจุดอ่อนของระบบรักษาความปลอดภัย และแพร่กระจายไปบนเครือข่ายได้อย่างรวดเร็ว และก่อให้เกิดความเสียหายที่รุนแรง ประตูกล Backdoor หรือ Trapdoor เป็นโปรแกรมที่มีการเปิดช่องโหว่ไว้เพื่อให้ผู้ไม่ประสงค์ดี สามารถเข้าไปคุกคามระบบสารสนเทศ หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ ผ่านระบบเครือข่ายโดยที่ไม่มีใครรับรู้ ม้าโทรจัน Trojan Horse Virus เป็นโปรแกรมที่มีลักษณะคล้ายโปรแกรมทั่วไป เพื่อหลอกลวงผู้ใช้ให้ติดตั้งและเรียกใช้งาน แต่เมื่อเรียกใช้งานแล้วก็จะเริ่มทำงานเพื่อสร้างปัญหาต่างๆ เช่น ทำลายข้อมูล หรือลวงข้อมูลที่เป็นความลับ เป็นต้น ระเบิดเวลา Logic Bomb เป็นโปรแกรมอันตรายที่จะเริ่มทำงาน โดยมีตัวกระตุ้นบางอย่าง หรือกำหนดเงื่อนไขการทำงานบางอย่างขึ้น เช่น โปรแกรมเมอร์ที่ต้องการให้ระบบคอมพิวเตอร์ถูกทำลายลงหลังจากออกจากบริษัทไป เป็นต้น โปรแกรมดักจับข้อมูล หรือ Spyware เป็นโปรแกรมที่แอบขโมยข้อมูลของผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์ เพื่อนำไปใช้แสวงหาประโยชน์ต่างๆ เช่น เก็บข้อมูลพฤติกรรมการใช้งานอินเทอร์เน็ต เพื่อนำไปใช้ในการโฆษณา เป็นต้น โปรแกรมโฆษณาหรือ Adware เป็นโปรแกรมที่แสดงโฆษณาอัตโนมัติ หลังจากที่เครื่องคอมพิวเตอร์นั้นติดตั้งโปรแกรมที่มี Adware แฝงอยู่ โปรแกรมเรียกค่าไถ่ Ransomware เป็นโปรแกรมขัดขวางการเข้าถึงไฟล์ข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์มือถือ ด้วยการเข้ารหัส จนกว่าผู้ใช้งานจะจ่ายเงินให้กับผู้เรียกค่าไถ่ จึงจะได้รับรหัสผ่าน เพื่อที่จะสามารถใช้งานไฟล์นั้นได้ ตัวอย่างข่าว ธนาคารกรุงเทพออกประกาศเตือนผู้ใช้งานบริการบัวหลวง iBanking ว่าขณะนี้มีกลุ่มมิจฉาชีพส่ง SMS MMS อีเมล หรือจัดทำหน้าจอหลอกลวงโดยแอบอ้างว่าส่งมาจากธนาคาร ให้ผู้รับดาวน์โหลด หรือติดตั้งโปรแกรมลงบนโทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ ซึ่งโปรแกรมดังกล่าวมีไวรัสที่สามารถขโมยรหัสประจำตัว รหัสลับส่วนตัว และข้อความ SMS รวมถึงรหัสผ่านครั้งเดียว คือ OTP ที่ส่งผ่านโทรศัพท์มือถือเครื่องดังกล่าว เพื่อใช้ลักลอบเข้าทำธุรกรรมโอนเงิน ออกจากบัญชีของท่าน ผ่านบริการธนาคารทางอินเทอร์เน็ต โดยที่ท่านไม่ทราบ เพื่อความปลอดภัยในการทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆ ผ่านอุปกรณ์ ได้แก่ โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ ธนาคารขอให้ท่านปฏิบัติตามคำแนะนำต่อไปนี้ 1. หลีกเลี่ยงการคลิกลิงก์ URL ที่ส่งมากับ SMS MMS หรืออีเมล 2. หลีกเลี่ยงการดาวน์โหลด หรือติดตั้งโปรแกรมจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ 3. หลีกเลี่ยงการทำธุรกรรมทางการเงิน ผ่านอุปกรณ์ที่ได้รับการดัดแปลง และ 4. ติดตั้งแอปพลิเคชันป้องกันไวรัสบนโทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ โดยเฉพาะที่ใช้ทำธุรกรรมออนไลน์ ตัวอย่างข่าวที่ 2 โจรเรียกค่าไถ่ออนไลน์ ปรากฏการณ์ช็อกโลกในยุค Internet of Things เมื่อเกิดโจรเรียกค่าไถ่ออนไลน์ เรียกตัวเองว่า The Shadow Broker ปล่อยมัลแวร์หรือซอฟต์แวร์ผู้ร้ายที่ชื่อ WannaCry แปลว่า อยากร้องไห้ ออกเรียกค่าไถ่จากเจ้าของคอมพิวเตอร์ทั่วโลก เพียงไม่กี่วันก็มีคอมพิวเตอร์กว่า 300,000 เครื่องจาก 150 ประเทศทั่วโลก ถูกมัลแวร์เรียกค่าไถ่ตัวนี้ เจาะเข้าสู่ระบบ มีผู้เสียหายที่ยอมจ่ายค่าไถ่ไปแล้วประมาณ 50,000 ดอลลาร์ จากการเรียกค่าไถ่ครั้งละ 300 ดอลลาร์ แต่ต้องจ่ายเป็นบิตคอยน์โดยให้เวลา 3 วัน ถ้าไม่จ่ายจะเพิ่มค่าไถ่เป็นเท่าตัว และขู่ว่าหากเกิน 7 วัน จะไม่มีวันไถ่ถอนข้อมูลกลับมาได้อีกเลย การที่โจรเรียกค่าไถ่ออนไลน์ต้องการเงินสกุลบิตคอยน์ก็เพื่อไม่ให้ใครตามตัวได้ เพราะไม่มีการระบุตัวตนของผู้รับเงินและผู้จ่ายเงิน นี่ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างข่าวที่ครูยกขึ้นมาให้นักเรียนได้เห็นภาพนะคะ นักเรียนสามารถไปหาข่าว จากแหล่งเรียนรู้อื่น ๆ ได้อีกนะคะ นักเรียนดูคลิปวิดีโอของครูจบกันแล้ว อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ